มาดูกันครับมาดูสามค่ายสามสไตล์นะครับเป็นค่ายนิสสันคันแรกนะครับนิสสันคันแรกคันนี้นะครับเป็นตัวหก speed กล้องถอยกล้องหลังมีให้ชุดแต่งรอบคันสีแดงตัดดำสภาพหล่อๆแบบนี้นะครับคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ เป็นค่าย Isuzu ครับตัวนี้นะครับ ทะเบียนสี่ห้าสองเก้านะครับคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นตัวสี่ประตูเกียร์ห้า speed นะครับยกสูงนะครับส่วนคันนี้ก็เป็นหน้าหล่อหน้าลักโคตัว Revo สองจุดสี่ ตัว E นะครับตัว E นะครับโฉม minor change ปีสิบแปดแล้วนะครับคันนี้ก็ห้าหนึ่งเก้านะครับห้าหนึ่งเก้า ห้าเจ็ดเก้าแล้วคันนี้ก็สามแปดเก้าถูกสุด ใหม่สุด ปีใหม่ไม่น้อยสุดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าแต่ละคันสเปคเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเรื่องแรงม้าเรื่องช่วงล่างนะครับตอนนี้ก็ถ้าต่างประเทศคือนิสสันนะครับนิสสันนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือ max speed ของเขานะครับ แรงม้าเยอะสุดคันนี้หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า คันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าคันนี้นะครับคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเท่ากันนะครับ แต่คันนี้คือได้เป็นเกียร์ออโต้นะสี่ประตูนี้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ยกสูงสี่ประตูนะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ manual นะแต่เป็นเกียร์ อ่าเป็นเกียร์ manual นะห้า speed แต่เป็นตัวอ่าสี่ประตูนะครับมีคันนี้คันเดียวนะครับ มาผมจะพามาดูนะครับโฉมหน้าโฉมตาของเขานะครับความสวยความหล่อนะครับแล้วก็เรื่องสมรรถนะเรื่องช่วงล่างเป็นยังไงโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเป็นยังไงจะพามาดูนะครับแบบละเอียดนะครับให้ได้แบบรู้ลึกรู้จริงว่าเอ้ยกระบะเนี่ยสวยเดิมมันเป็นยังไงเกรด เอ มันเป็นยังไงและมันสวยไม่สวยซื้อได้ไม่ได้เป็นยังไงอ่ะมาดูนะครับอย่างแรกเลยนะครับดูความเป็นธรรมชาติของสีรถตัวกระบะนะครับสีเดิมแท้จะเป็นแบบนี้สีเนียนเท่ากันนะครับสีเนียนเท่ากันไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีโดนชนนะครับดูเผินๆก็รู้แล้วนะครับสีเดิมๆนะครับสีแบบไม่ด่างไม่จืดเกินไปสีไม่ด้านนะครับต้องมีความเงาที่เสมอกันแบบนี้นะครับ สีเดิมเสมอกันนะครับ เรื่องกระบะในตอนช่วงนี้เนาะก็จะเป็นช่วงที่บอกเลยว่าก่อนสงกรานต์นะครับลูกค้าจะติดต่อเข้ามาเยอะนะครับเพราะเอารถกลับบ้านกันนะครับเอารถกลับบ้านเนาะแล้วก็ ช่วงอ่ะมีโบนัสออกโบนัสเหลือจากปีใหม่มานะครับก็กระบะเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งหนึ่งเลยตอนนี้นะตอนนี้มาเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเราแล้วนะกระบะนะครับ และเราก็คัดแต่กระบะเกรด เอ เท่านั้นนะครับเกรด เอ คืออะไรเกรด เอ คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีเสียหายนะครับไม่มีเสียหายช่วงล่างต้องเดิมเครื่องต้องเดิมสีต้องเดิมนะครับและสีต้องเดิมด้วยนะครับ ห้องเครื่องภายในภายในต่างๆต้องเดิมนะครับรถต้องไม่มีโดนชนไม่มีตัดต่อตัวรถ เลขเอกสารต่างๆต้องตรงกันเดี๋ยวผมพามาดูทีละคันเลยนะครับมา คันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ถูกสุดๆเลยนะครับ มีให้เลือกอยู่สองคันนะครับ คันหนึ่งจะมีชิวข้างหน้านะ จะเป็นชิวแต่งหล่อๆตรงนี้ให้อีกหนึ่งอันนะครับ มีชิวเพิ่มมานะครับนิสสันนะครับ คันนี้ก็ไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้ครบนะครับ แดงสดๆใสๆแบบนี้นะครับ ตัดกับสีดำนะครับ ดำด้านเมทัลลิกแบบนี้นะครับ นิสสันก็ขึ้นชื่อเรื่องความหล่อ เรื่องชุดแต่งเรื่องออปชั่นให้มาแบบเยอะให้มาหนักให้มาเต็มครับ บอกเลยว่าให้มาแบบค่ายอื่นอายนะครับ ค่ายอื่นอายเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าไม่พอกล้องหลังก็มีมาให้อีกนะครับคันนี้ อ่าไฟหน้าได้มานะครับ ตัวนี่คือตัว cab นะ เป็นตัว cab นะครับ แต่ให้มาไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ให้มาเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Revo นะครับ ก็จะเขาก็จะให้มาเป็นแบบ multi นะนี่ครับ ให้มาเป็นแบบ multi แบบนี้นะครับ นี่คือความต่างนะครับ อันนี้คือสี่ประตูนะครับ แต่นั่นคือตัว cab นะ แต่เขาให้มาเรียกว่าคุ้มไปเลยครับ เพราะว่าเป็นตัว E ด้วยนะ อ่านิสสันตัวนี้รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นยอดนิยมมากนะครับ ผม search ดูในอินเทอร์เน็ตเนาะก็คือตัวนี้เป็นตัวที่หาเยอะที่สุดแล้วนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัว Black Edition นะไม่ใช่ธรรมดานะครับ เป็นตัว Black Edition นะครับ ส่วนผิวพรรณสีสันก็เดิมแท้อยู่แล้วครับเทอร์โบมีให้หนึ่งลูกนะครับ ตัวเทอร์โบเป็น วี จี เอส Turbo นะครับ แม็กยางนะครับ แม็กยางดูได้เลยนะครับ ยางใหม่ๆ แม็กดำๆแบบนี้นะครับ คู่หน้าดิสเบรกนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อดูได้เลยนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ โช้คเดิมไม่รั่วไม่แตกปีนงปีนกต่างๆนะครับ ไม่รั่วไม่แตกไม่ซึมนะครับ รถสภาพสวยเดิมสีสันผิวพรรณนะครับดูได้เลยจากด้านข้างนะครับ สวยเดิมเงาเงาแบบนี้นะครับ กระจกได้มาเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ มีสติกเกอร์สะท้อนแสงสีส้มแบบนี้ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้ครบเลยนะครับ หล่อๆสวยๆนะครับ ออปชั่นก็ให้มาเยอะจริงๆนะครับ ภายในนะครับ ภายในนะ นี่กระจกไฟฟ้ามีให้นะครับ มีกระจกไฟฟ้าให้สองบาน ปรับได้นะครับ เป็นจอยสติ๊กแบบนี้ พับได้แบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับ นี่พับได้แบบไฟฟ้านะครับ เลขเครื่องนะครับ ตรงเด๊ะกันในเล่มเลยนะ ตรงกันนะครับ นี่ตรงกันนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ภายในสวยเอี่ยมนะครับ เหมือนป้ายแดงนะครับ ที่สำคัญ cab เปิดได้นะครับ cab เปิดได้นะครับ นี่ cab เปิดได้นั่งได้ห้าคนนะครับ ภายในสีสันสวยงามสวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ โครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับหก speed นะครับ นี่หก speed นะคันนี้หก speed มี cruise control ให้นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นหุ้มหนังแบบของดีเลยหนังแท้ด้วยนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบนะครับ ซ้ายขวาแอร์แบ็กมีให้นะครับ ดูได้เลยนะครับ รถปีสิบเก้านะ ไมล์โคตรไมล์โคตรน้อยนะ ไมล์หกหมื่นไมล์แท้ด้วยนะครับ ไมล์แท้ด้วยเป็นดีเซลนะ นี่ครับ ผมชอบนิสสันตรงนี้แหละนะครับ ให้มาเยอะให้มาหนักให้มาเต็มจริงนะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับกุญแจก็เป็น keyless key ไขแบบนี้นะเหยียบเบรกกดสตาร์ทปุ๊บ ไมล์หกหมื่นไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้นะดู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  อ่ะ ไมล์หกหมื่นนะครับไมล์หกหมื่นสถานะเซนเซอร์ใช้ได้ปกตินะครับอ่าเขาเกียร์ถอยเป็นยังไง มีกล้องให้หรือเปล่า มีกล้องให้อีกนะครับกล้องก็มี กล้องก็มีให้นะครับเรียกว่ามีให้ครบมีให้เต็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ฟังได้ปกตินะครับ ฟังได้ปกติเลยอับเบาแอร์หน่อยนะครับให้ฟังเสียงผมเนาะอ่า นี่ครับรถสภาพสวยเดิมแบบต้องแบบนี้นะครับ สวยเดิมให้ออปชันมาเยอะนะครับ ที่วางแก้วน้ำก็มีให้นะครับนี่วางแก้วกาแฟอย่างนี้ได้เลยหรือจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ดูวางอย่างนี้ได้เลยอ่านี่ครับ นิสสันผมชอบผมชอบนะ เพราะว่าหล่อด้วยออปชันให้มาเยอะด้วยไม่ซ้ำใครเลยนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่ะคันอื่นบ้างนะครับ คันอื่นเนาะก็นี่ครับ ท้ายหล่อๆแบบนี้นะครับ Black Edition กล้องถอยมีให้ตัว E นะครับสปอยเลอร์หลังสวยๆแบบนี้ก็มีให้นะครับ อ่ะมาดู D-Max บ้างนะครับ D-Max นะครับเป็นตัวสี่ประตูนะ สี่ประตูนะครับสี่ประตูกล้องหลังมีให้ตัวนี้เป็นตัว Z Printed นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะ อ่า มาดูภายในกันบ้างนะครับภายในเป็นยังไงนะครับภายในนะครับนี่ กระจกไฟฟ้าได้มา กุญแจมีให้ชิปล็อกมีให้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับก็จะมี สี่ประตูจะมีพิเศษหน่อยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวกล้องตัวจอเนาะนี่มีจอใหญ่อย่างนี้นะครับ สตาร์ทก็ต้องเหยียบคลัตช์หน่อยนะนี่เป็นเกียร์ห้า speed นะครับจอใหญ่ๆล้อโตๆนะครับ แอร์เย็นๆก็เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับแอร์ออโต้ดิจิตอลนี่คือออปชันที่ต่างเนาะจากนิสสันนะอ่า มีจอเลยเขาลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูหน่อย เกียร์ถอยมีกล้องหลังมีนะครับนี่มีให้นะครับนี่ มีกล้องให้นะอ่ามีกล้องให้ แอร์มีให้แอร์ดิจิตอลด้วยนะครับปรับได้เลยนะครับเลือกโหมดต่างๆได้นะครับ ที่พวงมาลัยก็สามารถจะ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างได้เลยนะครับ โอเคไมล์เก้าหมื่นนะไมล์เก้าหมื่นนะไมล์น้อยทั้งนั้นเลยนะครับคัดแต่ไมล์น้อยมาให้นะครับ ไมล์น้อยๆ รถสวยๆเกรด A เท่านั้นนะครับเกรด A นะครับต้องเกรด A นะครับไม่เกรด A ผมไม่ขายให้นะผมบอกก่อนนะครับ กระจกไฟฟ้ามีครบ อ่ะไปไปดูอีกคันหนึ่งนะครับกระบะของเป้เนาะเป้ก็บอกเลยว่า เป้คัดแต่กระบะสวยเท่านั้นนะครับกระบะสวยนะ รถต้องเดิมนะครับสีเดิมเครื่องเดิมและต้องไม่ใช่รถแต่งนะครับเครื่องเดิมเพราะมันจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ก็คันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณตีว่าหมื่นแล้วกันหมื่นหนึ่งว่าเดือนละหมื่นนะครับ ประวัติดีเคดีก็ฟรีดาวน์ได้ทั้งสามคันนี้ฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับ นิสสันเขาจัดได้เต็มเพราะว่ายอดเหลือยอดล้นนะครับเพราะราคาเราขายถูก สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ย้ำนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ หรือเป็นรีโวอ่ะสุดท้ายคันนี้คือรีโวตัวหล่อหน้าหล่อนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กระจกไฟฟ้านะครับ อ่ะผมให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน สี่ประตูนะครับ กล้องถอยไม่มีนะกล้องถอยไม่มีนะเดี๋ยวติดเพิ่มให้นะครับ กล้องถอยไม่มี เดี๋ยวติดเพิ่มให้นะครับกล้องหน้าหลังอยู่ผมแถมให้ดีกว่าเรียกว่าจะหนักจะเต็มให้เลยนะครับ กล้องถอยกล้องหลังนะครับ อ่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับช่วงล่างเดิมเลยนะครับยางอะไหล่ท่อเดิมอยู่ครบนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆใช้ได้ปกติอยู่เดิมครบเลยนะครับสวยสมบูรณ์เช่นกันนะครับ ชัสซีดูหน่อยชัสซีนะครับนี่ ดูชัสซีนะครับ อ่าดูตรงนี้นะครับนี่เลขเครื่องต่างๆตัวบอดี้ชัสซีนะครับ สวยเดิมเงาๆครับแบบนี้เลยนะครับ รถเดิมๆสภาพดีๆนะครับ อ่ามาดูภายในก็กว้างสบายนะครับแบบนี้ สีเดิมนะฮะสีเดิมแท้ภายนอกภายในเท่ากันนะครับภายนอกภายในเท่ากันนะและรถนะครับผมบอกเลยการันตีเกรด เอ คุณภาพแน่นอนนะครับ กุญแจได้มาเป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับบิดสตาร์ทได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเหยียบเบรกอะไรนะครับของ Revo เนาะ อ้าวเดี๋ยวนะครับสักครู่นะ อ่าสตาร์ททีเดียวติดเครื่องเดียวเลยนะครับทีเดียวติดนะครับ ไมล์แสนสามนะครับคันนี้ไมล์แสนสามนะครับ ไมล์แสนสามการใช้งานก็กลางๆนะครับอยู่กลางๆนะครับแต่คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ มีรถหน่วยงานมีรถบ้านนะครับก็เลือกได้เลยนะครับ รถหน่วยงานก็จะดีตรงที่เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับนี่ เกียร์ออโต้นะคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับโหมด eco โหมด power เลือกได้เลยเลือกเลือกการขับขี่ได้นะครับ แอร์เย็นๆบลูทูธต่อได้เลยนะครับ แอร์แพ็คก็ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับภายในก็เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับดูได้เลยนะครับ สวยเดิมเงาๆนะครับแบบนี้กระบะสวยๆใครหาอยู่นะครับ กว้างสบายน่าใช้นะครับภายในกว้างเนาะ ภายในอวดโอ้โห เรียกว่าให้มาหนักให้มาเต็มเลยนะครับ กระจกได้มาเป็นไฟฟ้านะเป็นไฟฟ้านะครับ เสียงเครื่องเดิมนิ่งสนิทนะครับแล้วรถเครื่องแน่นๆด้วยนะครับสามคันนี้นะครับสามคันนี้ใครหาอยู่ ยังไม่มีเจ้าของรีบจับจองรีบทักรีบโทรหาเต้ได้เลยนะครับ แต่จะให้แถมก็ให้แถมอีกคันหนึ่งให้ดูนะครับ จะเป็นคันนี้นะครับ ใครอยากได้สี่ประตูตัวเตี้ยก็มีนะ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับนี่ Isuzu นะครับตัวนี้สีขาวนะครับสีขาว สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งจุดเก้า ตัว เอส นะครับไมล์หกหมื่นไมล์แท้นะไมล์หกหมื่นตัวแคปสี่คันนี้แค่แต่งแม็กอย่างเดียวแม็กลงล้อนะครับท่อแค่นี้นะครับแต่เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมนะ แถมให้นะครับนี่สีขาวๆแล้วหล่อ ขับสนุกเกียร์แมนนวลนะ ดูภายในหน่อย ดูเลยครับนี่ ภายในก็หล่อๆเลยสวยๆดำๆนะครับขาวตัดดำหล่อๆ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผ่อนประมาณ เก้าพัน บาทนะผ่อนประมาณ เก้าพัน นะครับดูได้เลย สวยเหมือนกันหล่อลงตัวนะครับหล่อลงตัวเลยนะครับ สี่ประตูนะครับขาวตัดดำแต่งโซลงล้อเรียบร้อยทำท่อเรียบร้อยนะแต่ว่ารถไม่ได้ทำเครื่องนะครับเครื่องเดิมนะ อ่า ก็กระบะนะครับนี่มีเจ้าที่ เช็ดความสะอาดเรื่อยๆตลอดเวลานะครับ มีคนที่แคร์ดูแลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ็น ที หน้า เอ็น ที นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับนี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อืม สวยเดิมน่าใช้เลยนะครับ แคปมีหมดนะครับ สี่แสนกว่าห้าแสนกว่านะครับนี่ตัวแคปก็มีนะแต่นี้เป็นแคปออโต้นะ แคปออโต้นะครับ Isuzu แคปออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะ อ่าเกียร์ออโต้นะครับ cruise control มีให้สวยเลยแจ่มเลยนะครับ รถสภาพสวยสภาพแจ่มเลยนะครับ ใครหาอยู่กระบะอยากได้สักคันนะครับ เครื่องเดิมๆสีเดิมๆแล้วก็ต้องเป็นเกรด เอ เท่านั้นนะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับ อ่าบิดปิดก่อนโอเค ประมาณนี้นะครับรถกระบะนะครับวันนี้ก็ให้ดูประมาณ สามสี่ คันนะ อันนี้ก็เราเป็นอัปเดตโซนใหม่นะครับเราปรับปรับเปลี่ยนพื้นที่ใหม่นะครับการจัดวางรถก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ใครชอบหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ซื้อสดได้นะครับหรือจะดาวหรือจะผ่อนก็ได้หมดผ่อนนะครับประมาณ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน นะครับคันนี้ คันนี้ผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งงวดละหมื่น คันนี้ก็งวดละหมื่นนะครับแต่นี้หมื่นกว่านะหมื่นกว่าหมื่นเดียวหมื่นแล้วกันประมาณหมื่นนะครับ ขายดีทั้งหมดนะครับขายดีหมดเลยที่เราถึงเอาเข้ามานะครับ เป็นรถที่มีการออเดอร์การสั่งเนาะลูกค้าชอบนะครับมาสิบคันก็หมดสิบคันแบบนี้นะครับ ก็ใครอยากได้กระบะสวยๆโทรมาหาเป้ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับผมมีโปรขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษให้คันนี้มีโปรให้นะนี่ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยคันนี้ไมล์น้อยได้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ได้นะครับนี่ โปรขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะครับจะขับฟรีสามเดือนหรือจะดอกเบี้ยดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เอ้ย สามจุดเจ็ดเก้า นะครับบอกเป้อย่าเป้จัดให้นะครับ ใครหารถกระบะสวยๆเอาไปใช้งานตอนสงกรานต์หรือเอาไปขับขี่เนาะก็มีกระบะดียังไงครับ ฝนตกแดดออกไม่ต้องห่วงครับมีกระบะขี่อยู่ และไปทำงานสะดวกสบายมีแอร์เย็นๆฉ่ำๆแบบนี้รถกระบะสวยๆนะครับเอาไว้ใช้งานเนาะ หาเงินขนเงินทองไปตลาดนัดไปเที่ยวไปไหนนะครับสะดวกสบายไม่ต้องยืมรถใครนะครับ มีกระบะสักคันรายได้ก็หมื่นห้าหมื่นหกขึ้นไปออกได้เลยนะครับหมื่นสี่หมื่นห้ามีสลิปเงินเดือนชัดเจนตรวจสอบได้นะครับพนักงานบริษัทต่างๆออกได้เลยคนเดียวไม่ใช่คนค้ำเลยอนุมัติรับรถภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับใครได้รถกระบะออกง่ายๆมาที่เราจบเลยนะครับผมมีของแถมให้บัตรเติมน้ำมันมีให้นะครับ ผมแถมตังค์ให้ด้วย บอกเลยว่าใครดูคลิปนี้จนจบผมผมบอกเลยว่าคุณนะครับโชคดีมากนะครับได้รถกระบะสวยไปใช้วันนี้เป้ต้องขอตัว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลาไปก่อนกับกระบะสวยๆทั้งหมดนี่เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ